ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่
30
30นะจ๊ะ
เจ้าค่ะ
ก็เป็นเรื่องสำคัญนะ ก็ต้องพูดซ้ำๆนะ ขนาดเรากินข้าวเราก็ยังกินซ้ำๆเลยใช่ไหมจ๊ะ วันนี้ก็กินข้าว พรุ่งนี้ก็กินข้าว <laughs> มะรืนก็กินข้าว ปีนี้ก็กินข้าว ปีต่อไปก็กินข้าวใช่ไหมจ๊ะ
ใช่เจ้าค่ะ
<laughs> เพราะฉะนั้น คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้อง พูดซ้ำๆนะจ๊ะ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย หลวงพี่ขยายความ ข้อที่1นะ อุทธานสัมปทาคือ ถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียร
มันเพียร
โดยใช้หลักธรรมอิทธิบาท4จำกันได้ไหมจ๊ะ มีอะไรบ้างเอ่ย มี
ฉันทะ
ฉันทะ วิริยะ
วิริยะ
จิตตะ
จิตตะวิมังสา
วิมังสา แปลเป็นภาคปฏิบัติก็คือ พอใจทำ แข็งใจทำ ใส่ใจทำ และพัฒนาใจทำ จำกันได้ไหมจ๊ะ <laughs> ได้มั่งไม่ได้มั่งนะ <laughs> วันนี้จะขยายความข้อที่2เนี่ย อารักขสัมปทาคือ ถึงพร้อมด้วยการรักษาโภคทรัพย์นะจ๊ะ ถ้าภาษาพูดง่ายๆก็คือ รู้จักเก็บนะ รู้จักเก็บ ทรัพย์ที่เราหามาได้ในความยากลำบากเนี่ย หาเป็นก็ต้องเก็บเป็นด้วยนะจ๊ะ เรามาดูการเก็บเงินระดับโลกกันนะ เนี่ย นี่ อุตส่าห์ให้น้องไปค้นมาให้ <laughs> ประเทศที่ ออมเงินมากที่สุด 10 อันดับนะจ๊ะ อันดับที่ 10 ได้แก่ลองเดาสิจ๊ะ อ๋อขออภัย ก็ออมยังไงเนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อรายได้หลังจากหักภาษีแล้ว คือหักภาษีแล้วเนี่ย ก็จะเป็นรายได้ที่แท้จริง ในรายได้ที่แท้จริงเนี่ย เขาออมเงินเท่าไหร่เนี่ย คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ โดยเฉลี่ยต่อประชากรของประเทศนั้นๆนะจ๊ะ ประเทศที่ออมเงินเป็นอันดับ 10 ได้แก่ ลองเดาสิจ๊ะ เดาได้ไหม ถ้าเดาไม่ได้ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะ เปิดให้เห็นอย่างนี้ <laughs> อันดับ 10 คือ
ออสเตรีย
ออสเตรียนะจ๊ะ โดยเฉลี่ยแล้วออมเงิน 9.1% นะ
1%
ก็คือถ้ามี100ก็ ออมเงินไว้9 บาทนี่นะ อันดับ 9 คือ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
เจ้าค่ะ
ออมเงินอยู่ที่
9.3% เจ้าค่ะ
9.3% นะ อันดับที่ 8 คือ
โปรตุเกส
โปรตุเกส ก็ อยู่ที่ 9.8% นะจ๊ะ
9.8%
นี่เป็นข้อมูล ของต่างประเทศนะจ๊ะ เผื่อที่ใครจะไปสปอนเซอร์ประเทศไหนก็ดูดูเอาแล้วกันนะ <laughs> จะไประดับโลกนี่ก็ต้องเอาเรื่อง ระดับโลกมาให้ดูนะ อันดับที่ 7 คือ
สวิตเซอร์แลนด์
สวิตเซอร์แลนด์นะจ๊ะ ออมเงินอยู่ที่
10.1% เจ้าค่ะ
10.1% เนี่ย อันดับที่ 6 คือ
สวีเดน
สวีเดน ออมเงินอยู่ที่
10.8% เจ้าค่ะ
10.8% นะจ๊ะ อันดับที่ 5 ก็คือ
เยอรมนี
เยอรมนีนะจ๊ะ อยู่ที่
4%
11.4%
ประเทศเยอรมัน
จะไปสปอนเซอร์ประเทศไหนจ๊ะ อันดับ 4 คือ
เบลเยียมเจ้าค่ะ
เบลเยียมนะจ๊ะ 12.2%
2%
อันดับ 3 ก็คือสเปน
สเป น
13.1%
3.1% เจ้าค่ะ
เดี๋ยวจะให้เดาอันดับ 1 นะ ลองเดานะนี่ ลองแชทมานะอันดับ 1 คือประเทศอะไรเนี่ย อันดับที่ 2 คือ ฝรั่งเศสนะจ๊ะ
ฝรั่งเศสเจ้าค่ะ
16% ลองเดาอันดับ 1 สิจ๊ะ ออนไลน์แชทมาหน่อยสิ
อยู่ทวีปไหนเจ้าค่ะ
<laughs> ญี่ปุ่น ประเทศไหนอีกจ๊ะ ญี่ปุ่น นี่ มีอีกไหมเอ่ย <laughs> บอกไม่ใบ้ให้หน่อยแล้วกันอยู่ยุโรปนะจ๊ะ ยุโรป ติ๊กตอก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  ลองเดาอิตาลี มีอีกสักประเทศไหมจ๊ะอังกฤษ คือที่แชทมานี่เตรียมจะไปสปอนเซอร์ใช่ไหม <laughs> จะไปสปอนเซอร์อิตาลีอังกฤษใช่ไหมจ๊ะ <laughs> อ้าวเฉลย อันดับหนึ่งคือ ไอร์แลนด์นะจ๊ะ อยู่ที่ 19.3% สนใจไหมจ๊ะประเทศนี้จะไปสปอนเซอร์ <laughs> อ้าวเป็น เพชรหนูบอกเป็นประเทศที่ ปีเตอร์แมทชอบไป ขี่จักรยาน <laughs> คราวนี้ เรามาศึกษาหลักธรรม ที่ทำให้เป็นคนรู้จักเก็บนะจ๊ะ มีหลักธรรมอยู่4ข้อด้วยกันนะ จะเป็นคนรู้จักเก็บได้นะจ๊ะ 1ของหายให้หานะจ๊ะ ทำไมต้องหาจ๊ะ ไหนลองแชทมาสิจ๊ะ ทำไมของหายต้องหาเนี่ย ทำไมถึงหายแล้วต้องหา หายแล้วให้หา เพราะอะไรจ๊ะ จะได้ไม่ต้องไปซื้อใหม่ <laughs> มีอีกไหมเอ่ย ที่ต้องหาก็เพราะว่า อะไรนะ ซื้อใหม่ก็ต้องใช้เงินเพิ่มให้หาก่อน ของหายให้หาก็เพราะว่า เพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามันหายไปเพราะอะไรไงจ๊ะ ให้รู้ว่าทำไมถึงหายอ่ะ why ถึงหาย เพื่อที่เราจะได้หาทางป้องกัน ไม่ให้มันหายอีก นี่ ถ้าเราไม่หายเราก็ไม่รู้ว่ามันหายเพราะอะไรไง ข้อที่สอง ของเสียให้ซ่อมนะจ๊ะ ทำไมถึงซ่อม ก็เพราะว่า เพื่อที่จะให้เรารู้ว่ามันเสียเพราะอะไร เราจะได้หาทางป้องกันเก็บมันให้ดีๆนะ เพื่อไม่ให้มันเสียอีกไงนะจ๊ะ รู้ว่าทำไมถึงหาย รู้ว่าทำไมถึงเสีย แล้วก็หาทางป้องกันซะ ไม่ให้มันหาย ไม่ให้มันเสียนะจ๊ะ ข้อที่3ใช้ของให้รู้จักประมาณ วัตถุประสงค์ ของการใช้ของให้รู้จักประมาณก็คือ ให้เรารู้จักวางแผนนะ วางแผนการใช้จ่ายนะ อย่างคำว่างบประมาณเนี่ยนะจ๊ะ งบประมาณ คืองบที่ มีการวางแผนนะเขาเรียกว่างบประมาณนะ งบที่ไม่มีการวางแผนนะเขาไม่ได้เรียกว่างบประมาณ ก็ฝึกให้เรารู้จักวางแผนนะจ๊ะ และข้อที่4นะ ไม่ตั้งคนพาลเป็นหัวหน้านะจ๊ะ คนพาลก็คือผู้ที่มีใจ ขุ่นมัวเป็นปกติอะ คือใจไม่ใสอะ พอใจขุ่นมัวนี่นะ หายก็ไม่อยากจะหา เสียก็ไม่อยากจะซ่อม ใช้ของก็ไม่อยากประมาณ เป็นอย่างเงี้ย ซึ่งผิดกับบัณฑิตนะจ๊ะ บัณฑิตคือผู้ที่มีใจผ่องใสเป็นปกตินะ ผู้ที่มีใจผ่องใสเนี่ย เวลาของหายแล้วก็ จะหานะจ๊ะ เสียก็จะซ่อมนะ ใช้ของก็จะรู้จักประมาณเนี่ย เป็นอย่างนี้แหละนะจ๊ะ เราสามารถตรวจตราดูตัวเองได้เหมือนกันนะว่าตอนนี้เราเริ่มจะเป็นบัณฑิตหรือเป็นพาลนี่นะ <laughs> ถ้าหายแล้วก็ไม่หาเนี่ยเสียแล้วไม่ซ่อมนะใช้ของก็ไม่รู้จักประมาณเนี่ย ก็ให้เริ่มรู้ว่าเราค่อนข้างจะเป็นพาลแล้วนะ คือใจมาเริ่มขุ่นมัวแล้ว ผู้ที่ใจผ่องใสเป็นปกติเนี่ย จะอย่างเงี้ยหายหาเสียซ่อมใช้ของให้รู้จักประมาณ หลักธรรมทั้ง4ข้อนี้นะจ๊ะจะทำให้เราเป็นคน รู้จักเก็บนะ รู้จักเก็บ เรามาดูบทความของมหาเศรษฐีระดับโลก คนหนึ่งนะจ๊ะ <laughs> บทความนี้เมื่อ ประมาณปี 2550 เนี่ยนะประมาณ 5 ปีที่แล้ว ของคุณ บุญเกิดนะ <laughs> มาดูบทความเป็นบทความเก่าแล้วจ้ะ แต่ก็ ยังมีประโยชน์นะ ลองฟังดูนะจ๊ะ บิลเกตออกมาประกาศว่าภายในปี 2551 ก็คือ 4 ปีที่แล้วเนี่ยนะ จะค่อยๆวางมือและถ่ายโอนอำนาจบางส่วนจากการเป็นประธานบริษัท Microsoft โดยจะเริ่มอย่างเป็นทางการในวันที่ 31 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ ตอนนี้เขาก็วางมือไปแล้วนะจ๊ะ เกตบอกว่าเขาไม่ได้คิดที่จะเกษียณหรือลาออกจากตำแหน่งประธาน แต่ต้องการจัดลำดับความสำคัญเรื่องส่วนตัวสมัย เรื่องส่วนตัวที่สำคัญของเกตนั้นคือ การดูแลมูลนิธิ Bill and Melinda Gates Foundation ที่ร่วมกันก่อตั้งกับเมลินดาภรรยาเมื่อปี 2543 มูลนิธิมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อบริจาคทุนการศึกษาแก่สถาบันการศึกษาทั่วโลก ที่ขาดแคลนเงินและตั้งทุนวิจัยเพื่อป้องกันและ รักษาโรคเอดส์ เพียงแค่ 6 ปีมูลนิธิของเกตและภรรยา บริจาคเงินช่วยเหลือคนทั่วโลกไปแล้วกว่า 27,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1 ล้านล้านบาท มากเป็นที่สองรองจากมูลนิธิ Stichting Inga Foundation ก่อตั้งโดย อิงวาครามพลัส มหาเศรษฐีใจบุญชาวสวีเดน สนใจไหมจ๊ะ ใครจะไปสปอนเซอร์ที่สวีเดนนะ <laughs> เจ้าของห้างขายเฟอร์นิเจอร์ ไอเคีย ที่ตั้งมูลนิธินี้ขึ้นเพื่อส่งเสริมการประดิษฐ์คิดค้นงานด้านสถาปัตยกรรมและ การตกแต่งภายใน ที่ผ่านมาได้บริจาคเงินช่วยเหลือไปแล้ว 36,000 ล้านดอลลาร์หรือ 1.4 ล้านล้านบาท อันนี้มา4 ปีที่แล้วนะจ๊ะ อันนี้ปี 55 แล้วก็น่าจะเยอะกว่านี้แล้ว แต่ในอนาคตเชื่อว่ามูลนิธิของเกตและภรรยา จะเป็นมูลนิธิที่บริจาคเงินช่วยเหลือสังคมสูงที่สุดในโลก เพราะวอร์เรน บัฟเฟตต์มหาเศรษฐีอันดับ2ของโลกซึ่งเป็นเพื่อนสนิทเพิ่งออกมาประกาศว่า จะบริจาคเงินจำนวน 37,000 ล้านดอลลาร์เข้ามูลนิธิ Bill and Melinda Gates Foundation นิตยสารฟอบจัดอันดับให้อิงวาคามพลัสเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 4 ของโลก อันนี้มา4 ปีที่แล้วนะจ๊ะ ตอนนี้ไม่แน่ใจละ อันดับที่เท่าไหร่ มีทรัพย์สิน 28,000 ล้านดอลลาร์ หรือ 1.1 ล้านล้านบาท บิลเกตและอิงวาคามพลัสนอกจากจะร่ำรวยและใจบุญเหมือนกันแล้ว ยังมีอีกอย่างที่เหมือนกันคือเป็นคนประหยัดนี่นะจ๊ะ เนี่ยรู้จักประมาณเนี่ย คือ ใช้ของรู้จักประมาณนะ เกตยังชอบทานฟาสต์ฟู้ดราคาถูก เวลาออกรอบเล่นกอล์ฟกับวอร์เรน บัฟเฟตต์เพื่อนร่วมก๊วนขาประจำ <laughs> ทั้งคู่เล่นพนันกันหลุมละ เท่าไหร่จ๊ะ$1 เหรียญเดียว ไม่เหมือนเมืองไทยนะหลุมละเมืองไทยหลุมละเท่าไหร่จ๊ะ
20 บาท
<laughs> 20 บาทเหรอ ยังไม่รู้เหมือนกันเลย ส่วนคามพราดวัย 80 ปี ประหยัดยิ่งกว่าเกตซะอีก เมื่อเดือนมีนาคมเพิ่งให้สัมภาษณ์สถานีโทรทัศน์ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ด้วยความภาคภูมิใจในความประหยัด และอยากให้พนักงานร้านไอเคีย 90,000 คน จาก 202 ร้านใน 32 ประเทศทั่วโลก ถือเป็นแบบอย่าง คามพรัตบอกว่า เขายังขับรถวอลโว่คันเก่าที่ใช้มาแล้ว 15 ปี นั่งเครื่องบินชั้นประหยัด และแนะนำให้พนักงานของไอเคียใช้กระดาษทั้งสองหน้า ไม่ใช่พิมพ์หรือเขียนหน้าเดียวแล้วทิ้ง เห็นไหมจ๊ะ เป็นเศรษฐีเพราะอย่างเงี้ยรู้จักประมาณนี้ รู้จักเก็บเนี่ย แม้เกตและคามพระจะเข้าข่ายมหาเศรษฐีขี้เหนียว แต่ทั้งคู่ก็ประหยัดเฉพาะเรื่องการใช้จ่ายส่วนตัว นี่ ไม่ขี้เหนียวในการช่วยเหลือสังคม เงินที่เกตบริจาคผ่านทางมูลนิธิของเขาคิดเป็น 52% ของทรัพย์สินที่เขามี แม้บางคนจะมองว่าทั้งสองคนตั้งมูลนิธิเพื่อเลี่ยงภาษีและสร้างภาพ แต่ยังไงซะก็ดีกว่าการหลบเลี่ยงภาษี ปัจจุบันบิลเกตมีทรัพย์สินมากกว่า 50,000 ล้านดอลลาร์ คิดเป็นเงินไทยก็เฉียดเฉียด 2 ล้านล้านบาท แต่เขาบอกว่าจะไม่ยกเงินทั้งหมดที่มีให้กับลูกทั้ง3คน เอามาให้หลวงพี่ก็ได้ <laughs> แต่จะยกให้คนละประมาณ 20 ล้านดอลลาร์ หรือ 790 ล้านบาท ส่วนที่เหลืออีก 95% จะยกให้กับมูลนิธิ มีคนเคยถามเกตว่าทำไมถึงไม่ยกทรัพย์สมบัติทั้งหมดให้กับลูกทั้ง3คน เกตตอบว่าเงินจำนวนมหาศาลขนาดนี้ หากยกให้ลูกจะไม่ทำให้เกิดประโยชน์แก่สังคมและกับลูกทั้ง3 เพราะปรัชญาในการดำรงชีวิตของเขาก็คือ นำทรัพย์สมบัติที่มีคืนให้กับสังคม ได้ฟังแง่คิดในการดำรงชีวิตของบิลเกตแล้วทำให้ไม่แปลกใจที่ เขาเป็นคนที่รวยที่สุดในโลกที่ไม่เคยมีคนพูดถึงเขาในทางไม่ดี หรือพูดถึงด้วยความหมั่นไส้อิจฉาเลย นะจ๊ะ เห็นไหมจ๊ะขนาดมหาเศรษฐีระดับโลกนี่นะ ยัง รู้จักใช้ของ รู้จักประมาณในการ ใช้ทรัพย์เลยนะจ๊ะ วันนี้พูดเรื่องของหายให้หาของเสียให้ซ่อมนะจ๊ะ บังเอิญไปเจอวิดีโออยู่เรื่องนึงนะ เป็นเรื่องเสียต้องซ่อมนะ แต่ที่เสียไม่ใช่ของนะแต่เป็นคน <laughs> เกี่ยวกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ แต่ดูแล้ว เป็นวิดีโอที่ สร้างสรรค์นะจ๊ะ ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะ แต่ก็สร้างเป็นโฆษณาชิ้นหนึ่งเนี่ย เป็นโฆษณาที่สร้างสรรค์ทีเดียวเนี่ย เสียต้องซ่อมนะ แต่ที่ซ่อมไม่ใช่ของนะแต่เป็นคนนะจ๊ะ เอามาดูกันเลยจ้ะ ตั้งชื่อว่าอะไรดีเนี่ย ขาเสียต้องซ่อม วิดีโอนี้ชื่อ ขาเสียต้องซ่อมนะจ๊ะ
How easy it is for us to forget what it was like when we were once family.
新措施規範同發展商合作嘅項目。
The times we shared.
阿爸食飯。
食飯？而家咩時候啊？食食食！
How easy it is for us to forget how to love.
阿爸，阿爸，食飯啦！
嚟食飯。
How easy it is for us to forget how to smile.
It's easy to forget.
阿爸，你做咩啊？阿爸？仔，一步一步嚟，你一定得嘅。
But it's even harder not to love.
爸媽。
阿爸阿媽食飯。
仔，食飯。
Family is forever.
เข้าข่ายของเสียต้องซ่อมไหมจ๊ะ <laughs> ขาเสียต้องซ่อมไหม <laughs> ใครน้ำตาไหลแล้วจ๊ะเนี่ย <laughs> กำลังจะบอกว่านะจ๊ะ มารดาบิดาในปัจจุบันเนี่ยนะ ช่วยเรา แม้จะมีพระคุณกับเรามากขนาดไหนนะจ๊ะ ก็ช่วยเราได้อย่างมากกับ ชาตินี้เท่านั้นแหละนะจ๊ะ แต่บิดาทางธรรมเนี่ย คือพระเดชพระคุณหลวงปู่พระเดชพระคุณหลวงพ่อของเราเนี่ยนะ ท่านช่วยเราทั้งปัจจุบันนี้แล้วก็ ภพชาติต่อไปในเบื้องหน้านะจ๊ะ เพราะจริงๆแล้ววิถีชีวิตของเราเนี่ย มีอะไรต้องซ่อมเยอะแยะเลย ไม่มีใครสมบูรณ์เนี่ย ต้องซ่อมมันทุกคนแหละนะจ๊ะ ซึ่ง สิ่งที่จะซ่อมได้ดีที่สุดก็คือ บุญนะจ๊ะเนี่ยบุญเนี่ยแหละ ที่จะซ่อมชีวิตเราเนี่ยให้ ดีขึ้นกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นนี่เป็นบุญของเรานะจ๊ะ ที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านมีโปรเจกต์ จะให้เราไปตักบาตรพระ วันละหมื่นวันละหมื่นเนี่ยนะ รวมๆแล้วก็เป็นแสนนะจ๊ะ ควรไปนะจ๊ะ ควรไป เนี่ย ใครไปได้ ทุกวันก็ให้ไปทุกวันนะจ๊ะ ใครไปไม่ได้ทุกวันก็ควรไปทุกวัน <laughs> สรุปก็ไปทุกวันนั่นแหละ แล้วก็บุญหล่อรูปเหมือนพระเดชพระคุณหลวงปู่ด้วยทองคำนะจ๊ะ ก็ควรทำให้ เต็มกำลังนะจ๊ะ แม้เรา ไม่มีทรัพย์มากนะจ๊ะ แต่เรามีปาก นี่ เรามีคำพูดนะ ที่เป็นมงคลนะ ก็ใช้สิ่งที่เรามีนี่แหละจ้ะ ทำให้บุญมันเกิดนะจ๊ะ โดยการนำข่าวดีหรือข่าวที่เป็นบุญเนี่ย ไปบอกกับ หมู่ญาติหรือบุคคลเป็นที่รักนะจ๊ะ ให้มาเอาบุญนี้กันนะจ๊ะ ทำมาทั้งสองทางนี่แหละนะ ให้เราประสบความสำเร็จกันไปทั้งสองทางคือ ทอธุรกิจและทอธรรมะกันนะจ๊ะ สำหรับสัปดาห์หน้านะจ๊ะ เราจะมาขยายความกันข้อที่3นะ คือกัลยาณมิตรตา ก็ โปรดติดตามตอนต่อไปในวันจันทร์หน้านะจ๊ะสำหรับวันนี้ ให้ได้บุญเยอะๆกันทุกๆคนเลยจ้า
สาธุ ค่ะ ขอเรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ